โอ้โหปวดตัวใหญ่เลยทุกคนเบิ้มสร้างแขนเลยเขาลืมพาก็เลยเสิร์ฟตำลังทุกคน,นจีมาคิดเท่าสุกเลยทุกคน สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าตอนนี้ก็ตอนเช้าทุกคนยังเช้าอย,อยู่อันแปดโมงนี่แหละเช้าส่ก็ตื่นมาผัดเห็นปลาคอแลนะ้วทุกคนอีพอเวการเมื่อคืนนี้ตัวบักใหญ่เลยทุกคนเดี๋ยวเอาซิมะเห็ดต้มปลาคอกินข้าวเช้าทุกคนต้มปลาคอใหญ่ปลาคอคนใหญ่เลยทุกคนบรรยากาศตอนเช้าค่ดีนี่นี่น ปวดตัวใหญ่เลยทุกคนเบิ่งซ่มแขนเลยอ้้หุ้ยนี่เป็นการอะไรได้มาทุกคนตายแล้วหากะตายมือเสาน,นี่ตอนนี้เขากะค้างหมอ้อน้ำหอนทาเลยทุกคนเนี่ยค้างหมอ้อซิต้มปลาเมน,นี้ยูเฮิร์นกับอีพอสองคนเลยทุกคนอีพอเฮ็ดิร์นรถไทยยูอันลุมป เดี๋ยวเฮาเาะเก็บปลาคอก่อนป้าตัว,งงวบันใหญ่เลยขักเ้ยแบบนี้ ปลาดอนเก็ตป่าดอนเลยทุกคนแล้วมันถือผิวหนึ่งเป็นี่กระตออนีเลยเจ ่เห,ห,ห็ดส้มประคอกินแต่ละซสบทุกคนต้มส้มก,กินแต่บเหสืทุกคน างเก็ดป่าลงเยนเด็กขี้ปลาคอห้ามกับไปได้ทิมเลยทุกคนเน้าสีต้มเลยบางทีีพอเยอะเนาะ,ะว่าหยามนี้มันไม่ได้กินเลย,เลยทุกคน บ่เข้าอีกบ่เข้านะทุกคนเอ้ยสินง,งามๆเลยพานะจักไปซื่อเบิดเห็นเต็มๆ เอาซากขบเอิบมาทุบอัวเอามผา้าหูป,ป่าทุกคนมีดมันบาเฮามาเ,าเลย ปลาเข้ากันแล้วเลยทุกคนเลยเดี๋ยวเขาจะเอาไปเซอ,อร์โอเลยแบบนีไ้ไปต้มเลยลงไปเลยทุกคนน้ำน้อยก็ปะเปนาะ วิ่ไปเสือทุกคนเลยหาวิเห็นปกขึ้นมอวีแค่เดี๋ยวเฮาสิมาปัดมาเล่นก็โหสิเคเสื้อเลยทุกคนปกติน่ะต้องเสือก่อนป่าแต่ว่าเฮาลืมเฮาลืมเฮาก็เลยเสือตำหลังทุกคนเลยถึงเสือกระเทียมพร้อมแต่ว่ากระเทียมกับบะม,มีซ้ำ ว่ามีระกับบอดี้เซอร์บอดี้เซอร์เขาจะเอาสะทุบอ่ปะปัดหัวค่าอ่อนเส้น สินประหอเจ็บขนาดทุกคนตอนนี้เขากลับขางหม,ม้อต้มปลาไปเลยทุกคนเลยที่เาส้ลงไปเอาพักหอมมนทุกคนแอาพักหอมมาเสิร์ต้ปมปลานี่อันนี้ไปนโซนผักข้าทุกคนอยู่อันปสั้น ผักกาดอีเมะกักำลังงามเลยทุกคน,น<ม>เอาไ,ได้เอาขึ้นนำแล้วทุกคนเพราะว่ายูเฮือนกับมีอยู่อีเมะเอาขึ้นเมื่อเช้านี้อีเมะเอาขึ้นไปกินกับป่นป่าย่างอยู่ทุกคนเดี๋ยวเอาเสีเอาแต่นี่เอาเสีเอาแต่พักหอมห่อนี้นะทุกคน บ้านซอไซเอิ้นพาคมฮอทุกคนแต่ว้านบนอื่นจะเขาเอิญนพี่อยทุดเอาเลยเอาดอกมันผมทุกคนมีฟักเซนผมนะี่ย ดอกมันมีนามเจ็บนะนกับพักโบพักโบก็มีน่อยหนึ่งซวยเอาเมื่อวานนี้บอได้โหดมันเหี่ยวเลยเนี่เห่ากับเอาเท่านี้เลยทุกคนเอาแต่พักโบกับไลาผมห่อ ເລີ້ຊ້ອຍຜັກຊື້ຕົ້ມທຸກຄົນຊ້ອຍຫຍັບຍາບເລີຍກໍໄດ້ຕົ້ມປາເຮົາກໍໂພດເດີ້ທຸົນ หอมมาซิมเบ่งเนาะทุกคนว่ารสชาติมันสิเป็นแังไเลยบ่มีกระเทียมเลยส้มเลยทุกคนเอยเสิร์ฟโทมาลินนี่ก็โอเคแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว เหล่าไม้จี้มาคิดก่อนทุกคน จีนมาคิกเท่าสุกเลยทุกคนไม่น่อยนึง ไปพักหอมลงไปทุกคนเดี๋ยวเราปัดมาเกาะสุกส้อมเนาะทุกคนปัดแจก เพลงอีพอเลยไหมให้เธอโลดดังอะไรทุกคนเลยเดีย๋ยวเรามาตักต้มป่าเลยมัน ตอนนี้ต้มปลาฮากระสุกเลยทุกคนเดีเ๋ยวเราไปเอิน้นอิพอมากินน้ำเนาะทุกคนอิพอ,อยิ่หลุมกินข้าวต้มปลาสวยอิพอบอกว่ากินก้อนเนะเาะเพิ่นยังบ่แล้วเวทุกคนเลย ยังเฮ็ดนำอันเฮ้ด um, um, ลดไปแล้ว <laughs> <laughs> มาทุกคนกินข้าวนำกันต้มปลาคอแซ่บๆเลยแบบนี้นี่ต้มส้มปลาคอแล้วกะ็เจียวมะก่อทุกคนเลยและะ้วก็พักกาดพักกาดน้อยอ ปลาซีนประคอแซ่บๆทุกคนแกงสะก่อยมะซ้มเพีงค่ะ หน่อยมได้ขึ้นนะมาด้อทุกคนเด้อมได้กินต้มปลาคอตั้งแต่เหิงทุกคนนะเขาจ้งไว้ยูมอ้เราทุกคนไว้เอ่อน้องมาแต่องเฮน มาตเตาเฮ็ดแล้วเขากินอออตอนนี้เขากำลังกินข้าวอิ่มเลยนะทุกคน คลิปนี้กับบ่มีพเพลือหลายทุกคนเข้ากับบ่ได้ไปนหน้ามีแต่กินข้าวเข้าเฮ็ดกินกินข้าวแล้วเขากับซี่ซักเคืองเนาะทุกคนซักเคืองอยูเฟินนี่แหละเข้ากับขอจบคลิปลงแต่เพลงท่านี้เนาะทุกคนขอบใจทุกคนที่ติดตามพับส้มมหฮอตตอนนี้เนาะทุกคนไปติดตามคลิปหนะ้าบ๊ายบาย